สวัสดีค่ะกลับมาทักทายกันอีกครั้งนะคะกับสวนกุหลาบด้านหน้าของเราค่ะกับเช้าวันอาทิตย์ที่16กุมภาค่ะวันนี้ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเพียง21องศาเท่านั้นนะคะอากาศเย็นมากๆแต่มีลมพัดมาเบาๆค่ะอากาศดีงามสุดๆไปเลยค่ะวันนี้ก็ทําให้น้องกุหลาบได้คลายความร้อนกันไปบ้างนะคะรวมถึงเราด้วยเพราะที่ผ่านมาอากาศร้อนจริงๆค่ะ ร้อนแบบจนเป็นห่วงว่าเดือนเมษาจะอยู่กันแบบไหนจะรอดไหมเนะาะมาที่ต้นแรกนะคะต้นแรกของเราจะเป็นแมนฟิวพาร์คนะคะแมนฟิวพาร์คเริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะมีดอกตุมๆให้เราหนึ่งดอกค่ะเดี๋ยวก็มารอรุ้นนะคะว่าแมนฟิ l พาร์คจะสามารถออกดอกในช่วงรุูร้อนได้หรือไม่นะคะถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นช sure ัวเอมนะคะชัวเอมเรามุกจากด้านข้างมาไว้ด้านหน้านะคะน้องมีดอกตูมหนึ่งดอกให้เราได้ชมค่ะก็ดที่เคยบอกไว้ว่าเราโน้มกิ่งนะคะแล้วน้องกิ่งขาดหักไป1กิ่งทําให้เสียดอกแรกไปยังโชคดีนะคะมีดอกที่สองรอเราอยู่ให้ได้อัปเดตภาพชัวเอมดอกแรกของสวนเรามาฝากกันเนาะ และมาที่ต้นถัดไปนะคะก็จะเป็นไซคีค่ะดอ่เอ่อดอกที่บานแล้วเมื่อวานเราเด็ดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอชมช่อต่อไปนะคะยังเหลืออยู่ประมาณ5ดอกค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะจะสวยเหมือนกันไหมพอดอกที่ผ่านมาค่อนข้างใหญ่เลยค่ะมาที่ช่วยอ่าไม่ขออภัยค่ะมาที่ปีช็อปนะคะ มีชอบกลิ่นหอมมากๆเหมือนเคยนะคะฟอร์มดอกนี้ค่อนข้างสวยเลยค่ะสวยกว่าดอกเมื่อวานที่เราได้อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันนะอ่ะว่าแล้วก็แวะไปดูน้องนิดนึงยังเก็บน้องไว้นะคะเพราะว่าน้องกินหอมไม่กล้าเด็ดทิ้งแค่ฟอร์มไม่สวยใจไร้ายได้ยังไงเด็ดน้องทิ้งไม่เอานาอเก็บไว้ก่อนค่ะกลับมาที่ต้นนี้นะคะชมดอกน้องกันใกล้ๆนะสวยจริงๆค่ะสีหวานเหมือนเดิม ตีบดอกก็ใช้ได้อยู่นะคะแต่ถ้าเทียบกับหน้าหนาวแล้วอาจจะสวยสู้หน้าหนาวไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะต่างกันนิดนึงค่ะไม่มากนะคะแต่เรื่องกลิ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะตีงามสุดๆเหมือนเดิมค่ะโอ้อากาศดีจริงๆนะคะที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเนาะน่าจะเย็นเหมือนกันค่ะน่าจะเย็นกันทั่วถึงมาที่บีชอฟอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งทยอยออกดอกแล้วนะคะนี่เป็นดอกที่บานเมื่อวานเก็บภาพไม่ได้เลยน้องก้มหน้านีอ่ะมาอีกดอกหนึ่งก็ตูมอ่าตูมกำลังแรกแย้มนะคะอันนี้ยังตูมอยู่พรุ่งนี้ก็เรียบร้อยนะคะสองดอกนี้น่าจะมีให้เราชมแล้วค่ะถัดมาก็จะเป็นทอ o p พิ a ค s ลซันเ็นะคะอันนี้ตูมอยู่ยังไม่ยอมบานนะแต่มีบานแล้ว1ดอกนะคะดอกแรกอ่าดอกแรกของเราเนย จริงๆค่ะสีส้มแกมเลืองนะคะเดี๋ยวพอวันพรุ่งนี้ก็น่าจะบานใหญ่กว่านี้ไปอีกและสีของเขาก็จะเปลี่ยนนะคะจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิะคะ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอากาศร้อนๆอนแบบนี้สีของน้องจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวต้องมาชมกันอีีนะคะจะได้เห็นการเปลี่ยนไปในช่วงช่วงที่ออกดอกช่วงหน้าหนาวกับช่วงหน้าร้อนนะคะอากาศเย็นๆกับอากาศร้อนๆสีของน้องจะเปลี่ยนไปเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงเราก็จะได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวัน ของน้องๆกันค่ะอารินบับเบิลนะคะดอกสุดท้ายค่ะยังไม่เหี่ยวนะอย่างที่บอกน้องค่อนข้างทนนะคะพอยังไม่เหี่ยวปุ๊บเราก็ตัดใจที่จะเด็ดดอกน้องทิ้งไม่ได้สักทีก็เลยต้องเก็บภาพมาฝากกันก่อนเนาะเก็บน้องไว้ดูก่อนเสียดายเหมือนกันค่ะมาที่เลทีเดนนะคะเลดีเดนก็ยังอยู่กับเรานะคะแต่ก็เริ่มเฉาไปนิดนึงแต่ก็ยังพอไหวอยู่นะ ก็ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนาอเก็บภาพน้องไว้ดูสองดอกแรกของสวนเราเลยและอีเดนเนี่ยค่ะดีใจค่ะอีกดอกหนึ่งก็เหมือนเดิมนะคะยังอายเหมือนเดิมไม่ยอมโชว์ตัวเนาอยังเก็บตัวยังขี้อายเหมือนเดิมสวยนะคะสีก็ยังสวยยังสดอยู่ค่ะยังเก็บดอกไว้ได้อยู่เหมือนกันนะถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้เดีย๋ยวต้องเด็ดทิ้งแล้วว่ะค่ะ มาที่ต้นถัดไปภูมินะคะภูมิมีดอกให้เราแต่มีดอกกันนี้อะค่ะแปลกใจอยู่มันกันทำไมสีเป็นอย่างนี้แอบกังบนนิดนึงเพียวไฟแอบกินหรือเปล่าไม่มั่นใจอะค่ะอย่าต้องรอดูต้องรอดูน้องว่ายังไงกันแน่มีสองดอกนะคะอืมภาวนาไม่ใช่เพียวไฟนะเป็นแค่สีของดอกเปลี่ยนไปนิดนึงภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะคะ b บบี้เลินะคะดอกนี้อย่ต้องเด็ดวันนี้แล้วค่ะน้องบานเฉาเริ่มจะโรยแล้วนะคะแต่ยังมีอีกดอกนึงนะรอให้เราได้เก็บภาพมาฝากกันน้องอยู่ด้านโน้นอ่ายันดีนะคะมีดอกมาทดแทนเบบี้เลิฟนี่สวยจริงๆออกออกต่อเนื่องนะคะปกบจอนก็มีเหมือนกันนะคะดอกค่อนข้างที่จะตูมใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะมีหลายดอกเลยสําหรับปกบจอน สวยงามอยู่ค่ะพกจอนรอเก็บภาพช่วงฤดูร้อนว่านะ้นอกสามารถที่จะผ่านการออกดอกในช่วงฤดูฤด,ด,ดูร้อนได้ไหม <c oughs> ก็มารอรุนและติดตามกันไปต่อนาะอกลับมาที่มาโซลาต้นน้อยของเรานะคะสวยมากค่ะก็บดอกค่อนข้างซ้อนกันเยอะเลยทีเดียวนะคะจัดว่าดอกสมบูรณ์มากๆเลยค่ะแล้วก็จะมีที่ยังตูมอยู่นะคะและออกดอกเป็นช่อค่ะ ก็มีดอกใ,ให้รอต่อเนื่องเลยนะคะส่วนอีกต้นหนึ่งมาซลานิ่งไปแล้วนะคะแต่ต้นนี้ยังมีดอกให้เราชมได้ต่อเนื่องเลยมาที่ชาเลอร์ชาเลอนะคะขอ <c oughs> อภัยค่ะชาขอ <c oughs> อภัยค่ะช่วงเชา้าๆอากาศเย็นเสียงแหบค่าเสียงไปแล้วค่ะ อาชาวัวออกดอกเหมือนอย่างที่เคยนะคะดอกที่ออกมาใหม่ๆก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กลงค่ะกว่ารอบที่แล้วนะคะรอบที่สองนะคะยังคงเป็นการเลี้ยงดูจากสวนอย่างที่เราบอกกันเนกปุ๋ยและยาทางสวนอัดมาแน่นรอบที่สองอยังเล็กขนาดนี้แล้วรอบต่อไปถ้าเราเป็นรอบการเลี้ยงของเราจะเรือดอกให้ไหมคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแต่ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะปล่อยดอกหรือว่าจะเด็ดดอกทิ้ง แต่เบื้องต้นนะคะจะอาจจะปล่อยแค่ดอก2ดอก3ดอกไว้ดูดอกว่าดอกของน้องจะเป็นลักษณะไหนแค่นั้นนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าน้องจะออกดอกช่วงดูร้อนได้ไหมได้ดีไหมแต่เท่าที่ทราบข้อมูลมาน้องสามารถออกดอกตกได้ตลอดทั้งปีนะคะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะว่าน้องจะเป็นยังไงอันนี้ต้องติดตามไปพร้อมๆกันกับเราเลยค่ะเราก็ไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันเป็นการเตียงค เขาชมหลากหลายมากๆเลยอตอนนี้น้องออกดอกแล้วนะคะจะเป็นดอกสีเหลืองเตืองล้วนค่ะวิาสาต์คือความแปลกของเขาก็คือต้นของเขาอะค่ะเวลามีดอกสามารถออกดอกได้เป็นสีเหลืองล้วนหรือไม่ก็สีแดงล้วนหรือไม่ก็จะเป็นสีส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีแดงกระมี่ีผสมสีเหลืองแกมมาค่ะดอกของเขาจะมีลักษณะ3แบบค่ะในต้นเดียวกันจะออกดอก แปลกแตกต่างกันออกไปนะคะในต้นเดียวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆติดตามชมคลิปที่ ep หนึ่งได้เลยนะสวยจริงๆวิสาตเราชอบมากเลยสีของเขาสีสดมากๆสวยมากๆแล้วก็จะมีดอกสีเหลืองบ้างสีแดงล้วนบ้างสีแดงแกมสีเหลืองบ้านนะในต้นเดียวกันต้องมารอรุ้นทุกๆรอบของการออกดอกของเขานะคะว่าสีจะเป็นแบบไหนเป็นความตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งค่ะมาที่ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้จะเป็นคอนสแตนต์นะคะคอนสแตนต์ Constant มา1ดอกนะคะคอนสแตนต์ Constant เขาบอกว่าเป็นต้นแรกนะคะของการเลี้ยงกลาบเราเลยค่ะในชีวิตการเลี้ยงกลาบเลยก็ว่าได้ที่น้องออกดอกให้เราได้ชมนะคะต้นนี้เป็นต้นแรกเลยค่ะแล้วก็ออกดอกมาแบบต่อเนื่องนานมากๆมีดอกให้ชมตลอดและดอกค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะคอนสแตนต์ Constant ดีงามมากๆเลยนะคะสําหรับเราเองมองว่าเลี้ยงง่ายนะคะค่อนข้างเลี้ยงง่ายอาจจะเป็นความประทับใจด้วยที่น้องออกดอกให้เราชมเป็นต้นแรก ดอกแรกของสวนเราของการเลี้ยงกลาบของเราเลยด้วยเราก็จะตื่นเต้นมากๆเลยดีใจมากๆเลยเวลาเห็นดอกกลาบที่เราปลูกนะคะตื่นเต้นมากจริงๆยอมรับนะคะก็เลยประทับใจในคอนสเสิร์ตมากๆเลยค่ะวันนี้ทักทายอัปเดตกันเท่านี้ก่อนนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามสำหรับไลค์นะคะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่ทักทายกันเข้ามานะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆทุกคนมากๆเลยค่ะเจอกันทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ